โว้
แล้วก็กิน
<laughs> ยัง
ใครดูตอนดึกก็คงจะอีกแล้วสินะ
อืม
มันกุ้ง ชีส หอมหอม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นิวกับโมอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์อยู่ที่ร้าน You and I มันเป็นร้านแบบชาบูอะ
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ด้วย วันนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะมากินเนาะ
อ่า
แค่เดินผ่าน
นี่เธอเลือกน้ำซุปอะไรมาบ้าง
อันนี้ของเขามี อันนี้น้ำซุปเป่าฮื้อ อันนี้น้ำซุปซุปน้ำดำ
อ่า
อันนี้ของเธอเอามาเป็น อันนี้เป็นต้มยำ แล้วก็อันนี้เป็นหูฉลาม รู้ได้ไงว่าเป็นน้ำซุปหูฉลาม หูฉลามตรงนี้
<laughs>
เหมือนน้ำซุปกระดูกหมูอะ
จริงเหรอ
แต่มันก็อร่อยนะ
ต้องให้เขาชิมไหม
อ่ะให้เธอชิม
อ๋อเหมือนหูฉลามผสมกระดูกหมูอ่ะ
หรอ
อืมมีความเป็นหูฉลามนิดนึง
หวานเนาะ ใช่แต่มันหวาน หวานผงชูรส
<laughs> นี่น้ำจิ้มก็มีเยอะ
อันนี้ที่เราสั่งมาเป็นราคา มันจะมีหลายราคา จะมี 498 698 แล้วก็ 898 แต่ที่เรากินน่ะจะเป็นราคา 698 เพราะว่าเนื้อมันจะเยอะกว่า เราก็เลยเลือกราคา แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำด้วย แล้วเราก็สั่งอันนี้มาต่างหาก เป็นชีส กับ อันนี้คืออะไร มันกุ้ง
เออ
แต่ผักอ่ะ อันนี้เขาให้เราไปตักเอาเลย ก็จะลงเลย โมสายผัก แอบถ่ายเหรอ อ่ะ กุ้งเอาไปใส่ต้มยำซะ เป็นแบบจานกระทัดรัดอะ เล็กๆ เหมาะสำหรับนั่งกินแบบอบอุ่นอะ นุ่ม อร่อย น้ำซุปอร่อยหมดเลยอะ
เหรอไหนเขาลองมั่ง
อร่อย ผัก
เอาทำไมทำงานล่ะ
ใส่ชีสด้วย
โห นี่เธอลอง original เขาอันเนี้ย
เนี่ยเหรอ
เออ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มของทางร้าน ชื่อว่าน้ำจิ้ม You and I ชื่อร้านเลย
เออ
ไหนลอง
เอา
เหมือนน้ำจิ้มแบบคล้ายๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่อยู่เนาะ
ใช่เหรอ อร่อยไหม
อ่ะ
เออ
<laughs>
ข้าวมันไก่อ่ะ
นี่น้ำจิ้มอะไร น้ำจิ้มกวางตุ้งเหรอ
อ่า ชอบอันไหนนะ
ชอบอันนี้ เพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆที่เติ้ลพาไปกินร้านหมาร้องไห้อะ
เออ
เป็นร้านหมูกระทะ แต่ว่ามันเป็นน้ำจิ้มเหมือนคล้ายๆพริกน้ำปลา แต่ว่ามันจะมีความแบบความเผ็ดหวานอะ
อืม
ชอบ ใส่ชีสอีกรอบ เยอะ ชีสจะไหลแล้ว
โอ้ยเป่าแรงอะไรขนาดนั้น
ก็มันแหละร้อนอะ
<laughs>
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ถ้าใครแบบสายเนื้อ ชอบเนื้อนำเข้าอะไรเงี้ย อร่อย น้องใส่ชีสไหม
เดี๋ยวค่อยใส่ เหงื่อแตกอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเขาลองแบบไม่จิ้มก่อนนะกับต้มยำ ควันขโมงเลย อืม
บอกให้เป่าก่อน
เนื้อแบบคุณภาพแบบดีจัดอะ นี่ลองแบบใส่หูฉลามมั่ง ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ แต่เมื่อกี้ลองชิมแบบว่าน้ำจิ้มเปล่าๆเขาก็ว่าอันเนี้ยน่าจะ work
มันแบบสามารถจิ้มได้กับทุกอย่าง
แล้วถือว่าผ่านนะแต่ว่าน้ำจิ้ม original อะ <laughs> ก็เหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่อะ
เอาไปซื้อแฟรนไชส์จากข้าวมันไก่บ้านเรา
เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวเขาลองกินแบบกับเนื้อดู ต้มของเธอมั่งอันนี้ซุปน้ำดำ กับ original ข้าวมันไก่ <laughs> ก็ได้อยู่นะ
ก็เข้ากันแหละก็ได้แหละแต่ว่า
คือมันแบบมันไม่ได้แบบข้าวมันไก่ขนาดนั้นอะมันมีความเป็นแบบข้าวมันไก่ผสมแบบแซ่บๆต้มยำนิดนึงอะไม่รู้เหมือนกันบอกไม่ถูก แต่ถ้าให้เลือกอะอันนี้อยู่ดี
ใช่อร่อยดูมันเหมือนแบบธรรมดาเนาะแต่อร่อย
<laughs> อีกสักทีใส่ชีสด้วย
เอาละ
ทำแบบเธอเหรอแล้วเอาต้องเอา
พลาดไป
มาพาด เธอไปเอาวิธีพาดนี่มาจากไหนเนี่ย
เขาทำเอง
จริงเหรอ โอ้ อันนี้แบบน้ำจิ้มกวางตุ้ง มีความเป็นจีนๆมันแล้วแต่อารมณ์อ่ะมันเหมือนไม่มีน้ำจิ้มให้เราจิ้มแบบไม่เบื่อคุณภาพโดยรวมมันแบบโอเค
Feel มันก็จะประมาณแบบว่าMK แต่ว่า MK มันจะแบบ ไปทางสไตล์แบบรสชาติอ่อนๆกลมกล่อมแต่อันนี้มันจะแบบมีความแบบน้ำซุปเลือกได้หลายหลายหลายรสชาติเงี้ยอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะชอบกินแบบไหนก็คืออันเนี้ยมันเหมือนหลากหลายอ่ะหลากหลายกว่า MK หน่อย น้ำจิ้มอันนี้ขายดีสุดนะน้อง กินกับน้องข้าวโพดบ้างนะ เราจะไปถามเรื่องไฟไหม
ไม่ต้องถามหรอก
สรุปไม่ทำ
ทำ
เอา
ยังหาที่ทำใส่ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่าย
ใครแนะนำที่ไหนได้ดีๆอ่ะแนะนำให้หน่อยนะแต่แบบที่สามารถถ่ายได้ด้วยอ่ะเพราะว่าอยากถ่ายให้แบบให้ดูไง
ถ่ายเก็บไว้ดูเองด้วย
ใช่ไปถามเขาก็บอกว่าไม่สะดวกให้ถ่ายนะตอนทำอ่ะแต่เขาอาจจะให้ถ่ายแบบ after before แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ถ่ายแบบตอนที่เขาเลเซอร์อ่ะแต่เราอยากได้แบบนั้น
เออนี่มันต้องแบบนี้แล้วก็ค่อยใส่ชีสนี่ ใช่ไหม โว้ ทีเด็ดเลยอะ
แล้วก็กิน
<laughs> ยัง
ใครดูตอนดึกก็คงจะอีกแล้วสินะ
โอ้
ไม่เกิดไม่เกิด
หืม
ฟิน ฟินกับชีสนั่นแหละ อร่อยตามน้องบ้างไหม
ทีเด็ดเลยอ่ะ
เอาไหม
เขาอยากโดนมั่งแล้ว นี่ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไมแผ่นมันใหญ่กว่าของเรา
ชีส แล้วก็ต้มยำ
จุ่ม
เนื้อแบบไม่ต้องสุกมาก
อร่อยไหม
ชีสมันแบบชูโรงอ่ะเนาะ
ชูโรงอะไรเหรอ
อร่อยอ่ะ <laughs> แล้วแต่ต้องสั่งชีสเพิ่มชีสจะหมดแหละเขาก็ต้องกินแบบชีสทุกคำอ่ะ
ก็อยาก หืออยู่นั่น
นี่ ต้มชีสกัน โอ้ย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 
โอ้โห my god น้องก็อยากกินข้าวนะจ๊ะเลยอ่ะ
อืม
แซ่บกว่าปลา
Very good
แปลออกด้วยเหรอ แปลว่าอะไรอ่ะ
อร่อยไหมล่ะ
<laughs> อร่อยอ่ะถูกแต่ว่าบักหลาแปลว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน เธอเขาว่ากินได้อีกยาวๆเลยวะ
จริงเนื้อเรื่อยๆเลย
เออมันอร่อยอ่ะ
แต่ไม่ต้องสั่งอันอื่นนะสั่งแต่เนื้อแล้วก็จิ้มจิ้ม
จิ้มชีสสั่งชีสเพิ่มใช่ไหม
เขามีเวลาจำกัด2 ชั่วโมงนะไม่ได้นั่งได้ทั้งวัน
เห็นไหม
มาแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเราขอตัวไปซัดกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูใหม่ตอนใกล้จะอิ่มละ
<laughs> เดี๋ยวพักก่อนยกหนึ่งกินก่อน
เนื้อแบบแดงแดง ล็อตสอง โอ้ ร้อน อันนี้คือเนื้ออะไร เฮ้ยอะไรอยู่ข้างในด้วยดูได้ไงเนาะ
อันนี้แบบ มีชีส ไหนแบร์ให้ดูอีกดิ ไม่ใช่แบร์นี่ดิ
ลงโลด ห่อ เนื้อห่อชีส
อร่อย
นี่เราก็สั่งมาเป็น เล้งกระดูกหมู อยากจะแทะเหรอ
โอเค
กินดิบนะ
ไอ้ เนื้อแดงๆจะไว้ใจได้กา
ปากแดงๆไม่ใช่เลย
เฮ้ เอาซะสวยเลยนะ ใช่ไหม เอาลิ้นแตะตลอดเลยนะ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็
<laughs>
มาอยู่ที่ร้านชาบูบุฟเฟ่ชื่อร้านว่า
อืม
You and I ก็โอเคอร่อย ก็มากินให้ดูแค่นี้แหละ เจอกันวาเลนไทน์เลยนะ แต่วาเลนไทน์เราจะไปไหนเดี๋ยวคอยติดตามดู
ไปไทยไปไหน
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ มีนาว